ผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรเข้มข้น Fine Line Deluxe Perfume ช่วงที่แล้วได้เห็นความรักความโรแมนติกของคู่รักหลาย ๆ คู่กันไปแล้ว ช่วงนี้เราขอรวบรวมความฮาความกล้าของเหล่าหนุ่ม ๆ ที่เมื่ออยู่ลับหลังคู่รักของพวกเขา เขามักจะกล้าพูดความในใจกันเสมอ จนเราขอจัดให้เป็นพ่อบ้านใจกล้า ประจำรายการ Dress My Love ของเราเลยก็แล้วกัน จะมีใครกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ
คือหวานเนี่ยครับเป็นคนแต่งตัวจริงๆเขาเรียกว่าหวานก็เป็นคนแต่งตัวจัดเหมือนกันนะฮะคือแบบบางวันก็จัดแบบไม่มีเหตุผลนะคือแบบอยู่บ้านจะจัดทำไมอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าพูดเรื่องชุดของหวานนี่นะครับเขาจะมีชุดแบบ คืออย่างที่บอกคือหวานแต่งตัวจัดมากจะตามแฟชั่นมากๆอะไรเงี้ยนะฮะก็จะมีแบบบางชุดที่ไม่เข้าใจนะอย่างแบบแฟชั่นชุดนอนอย่างเงี้ยคือแบบ ชุดนอนแบบใส่เที่ยวอ่ะอีกอันนึงที่แบบไม่เข้าใจหวานเลยนะครับ คือหวานจะเป็นคนชอบผ้าวูมากนะฮะผ้าแบบที่มันเป็น แบบผ้าทอหนาๆอะไรเงี้ยแล้วเมืองไทยอากาศโคตรจะร้อนเลยนะใส่เข้าไปได้ยังไงไม่รู้แล้วใส่แล้วก็มาบ่นร้อนแต่ว่าก็ไม่ยอมถอดนะใส่อย่างนั้นแหละ อ่ะกลับเข้าภารกิจเรานะครับนี่ไงแฟชั่นชุดนอนที่บอก เนี่ย มันชุดนอนชัดๆเนี่ย ไปเดินใส่ชุดนอนในตลาดมันก็ แต่มันก็ make sense นะบางทีแบบว่าแม่บ้านออกจากบ้านปุ๊บแล้วเขาก็ใส่ชุดนอนออกไปเดินตลาดเลยอะไรเงี้ยเพื่อจะซื้อของกลับมาทำที่บ้านอะไรเงี้ย นี่ เมาส์ต่อนี่พวกชุดวูที่บอก โคตรจะหนา ใส่เข้าไปได้ยังไงนะฮะ หนามาก โอเคเราได้ชุดแล้วชุดอื่นเราก็ โยนไปก่อนโยนไปก่อนเดี๋ยวให้หวานมาเก็บเอง
ลี่เหรอครับลี่ไม่ค่อยขี้บ่น เหรอ แต่ลี่เขารู้ว่าเขาต้องการอะไรอ่ะมันจะอย่างนี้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 เพราะฉะนั้นอะไรที่มันแบบ ไม่ได้อยู่ในแบบอย่างนี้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  เขาก็จะมีความแบบ อยู่นิดนึง นี่เป็นเซตเลย ได้อยู่นะพูดเป็นเล่นไป ขอประทานโทษมึงอ้วนตรงไหน มึงดู ฮัลโหลฮัลโหล เอวเท่าข้อมือกูฮัลโหล เอาไปสองคู่ safe สุด ผู้ชายครับคุณอย่าเลือกอะไรที่มัน 100% ขนาดร้านอาหารมึงจะเลือกกิน ยังไม่ 100% จะเอาอะไรกับเสื้อผ้าที่จะต้องใส่ออกงานคุณอย่าเลือกคุณต้องเผื่อไว้ อย่าแบบเฮ้ยแบบนี้ไปเนี่ยอารมณ์อาจจะแบบเฮ้ยวันนี้แบบไปดูมาแบบ กาลกินีสีนี้อย่างเงี้ยมึงสวยนะกูบอกเลย เอาจริงนะผมดูแบบเป็นคนอย่างนี้แต่ผมว่ามีความใส่ใจนะครับ ลี่อ่ะเวลาเขาแต่งตัวไปถ่ายละครอ่ะเขาจะใส่ชุดนอนไปแทบจะเป็นชุดนอนอย่างนี้ดีกว่าแต่หลังจาก ประชุมระหว่างประชุมกับดินเนอร์ ก็จะมีเวลาว่าง หาชุด casual casual แต่ในความใส่ใจนี้นะครับผมก็มีความเลวร้ายอยู่เช่นเดียวกันไหนๆคุณให้โอกาสผมเลือกแล้วกูปั่นสิรออะไรตอนแรกที่ผมบอกใช่ไหมว่ามันปวดหัวใช่ไหม กูจัดให้ โบ๊ะ คือเลี่ย <laughs> ปั่น เอาให้ปวดหัวไปเลย เนี่ย เหมือนจะปั่นนะ แต่แม่งโอเคไงแต่รู้ว่าที่ปั่นเนี่ยคือนางไม่ชอบ เพราะฉะนั้นเอางี้ดีกว่า ด้วยความ สงสารและกลัวนิดๆและกลัวนิดๆขอ save อีกสักเสื้อตัวหนึ่ง save
นี่คือเครื่องสำอางของภรรยาที่เมื่อกี้ ให้ผม หาให้ซึ่งลุคจะออกประมาณนี้คอนซีลเลอร์1คอนซีลเลอร์1แล้วก็ลิป3ลิปสติกนะฮะเขาบอกว่าเขาเอา คือ1อันอะไม่ได้เขาบอกว่าเอามาทั้งหมด3อันอันนี้ลิปโหลิปผู้หญิงเนาะ บ้าบอไปแล้วตรงนี้มี12 13แท่งแล้ว เพราะ อะไร โอเคได้ของแล้ว ถูกใจน่าจะได้อย่างน้อยสัก อะไรอะไรดีๆสักอย่างหนึ่งในชีวิตนะฮะ
แล้วเสื้อผ้าของผมเนี่ยมันก็จะมีอยู่แค่ตรงเนี้ย แค่ตรงนี้เลยแค่ตรงนี้เลยแล้วเก๊ะที่มีอยู่ข้างในเนี่ยเยอะๆเนี่ยในเก๊ะมาบ้าง ออราวเลยเหรอหมดเลยเหรอครับแล้วไหนของป๊าป๊า
ห้องแขกห้องแขก
ห้องแขกว่าลูกยังรู้เลยอ่ะแล้วไหนของน้องทีกอ่ะ
ข้างนอกข้างนอก
<laughs> แล้วทั้งหมดนี่เป็นเสื้อผ้าใคร
มามา
มาม้าหมดเลยปกติจิ๊บจะเป็นคนแต่งตัวแบบเรื่องนึงอยากบอกทุกคนมากเลยอ่ะใครที่แบบว่าใช้ชีวิตกับแฟนอ่ะเบื่อไหมที่มีคนมากดออดเช้ากลางวันเย็นอ่ะส่งของส่งของส่งของอ่ะ คือถ้าเกิดวันไหนอยู่บ้านอ่ะนั่งดูแบบดูหนังดูรายการดูนู่นดูนี่นั่งปุ๊บติ้งดองเคอรี่ครับไลน์ครับแฟลตครับส่งคือทุกแบรนด์บนโลกทุกแบรนด์บนโลกนี้มาหมดทิกผมว่ามีเสื้อสั้นๆด้วยอ่ะ ตั้งแต่คบกันมา10 กว่าปีไม่เคยเห็นภรรยาใส่เสื้อเอวลอยไม่เคยเห็นแต่งตัวโป๊ยู ตกลงกันก่อนอาจะซื้อของเล่นให้ยูยูต้องบอกก่อนว่าตอนที่ป๊าป๊าไม่อยู่หม่าม้าแต่งตัวโป๊หรือเปล่า
ไม่
หรอ
มีเรื่องจะเมาให้ฟังก็มันจะมี Kop Run ใช่ไหมฮะตอนลิเวอร์พูลได้แชมป์แล้วก็ต้องไปวิ่งกันเขาพี่เดย์ไปวิ่งเหอะไปวิ่งเหอะถ่ายรูปประมาณ10 กว่านาทีเราก็ต้องรอเขาถ่ายรูปพี่เดย์ถ่ายรูปเนี่ยโอ้พี่เดย์5 กิโลไม่เหนื่อยเนอะเราวิ่งกันเนี่ยเออใช่ดิเออใช่ดิ เดินไปด้วยถ่ายรูปไปด้วยคุณน้ำหวานนะครับคุณน้ำหวานบอกว่าพี่เดย์ไม่มีเสื้อใส่แล้วเนี่ยไม่มีเสื้อใส่แล้วเนี่ยเขาบอกแล้วเราก็นั่งยืนอยู่แล้วโอ้นี่ไม่มีเสื้อใส่เลยเนี่ยนี่ไม่มีเสื้อใส่เลยฮะ อันนี้น่าจะโอเคกระเป๋า นี่ซื้อมาได้ไงไม่รู้อะมันเป็นแบบเหมือนกระติกน้ำอะเหมือนกระติกน้ำอะแบบเรียกว่าเหมือนกระติกน้ำอะอันนี้น่าจะได้อยู่เขาจะเป็นคนที่แบบว่า เรื่องมากนิดๆไม่นิดอะเยอะเลย นี่ก็ไม่ได้นู่นเว้ยเวลาการกินอาหารนะโห สุดยอดมีอยู่ครั้งนึงแบบเขากินอะไรไม่ได้เลยคือยอมอดอ่ะกลับมาโรงแรมกินมาม่าอย่างเงี้ยอย่างโหนี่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 ครับเสื้อเซ็กซี่ของเขาใส่ได้ไงเนี่ยไม่ใช่ถูกๆแล้วเนี่ยแล้วผ้ามันชิ้นน้อยมากอ่ะแล้วแบบแพงอ่ะแบบคือเข้าใจว่า 2-3 พันจะบ้าเปล่าคุณแล้วผู้หญิงอ่ะเนี่ย เดี๋ยวพูดมากไม่ได้ เดี๋ยวโดนอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้แก่บางทีเขาก็แต่งตัวแก่นะแต่งตัวแก่นะไม่อยากจะพูดอันนี้ตัดออกนะ <laughs> แต่แก่ไม่ได้แก่แต่งตัวแบบเขาจะแต่งตัว corporate นะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ชอบนะแต่เราก็ชอบนะ
ต้องปรบมือให้กับความกล้าของหนุ่มๆแต่ละคนเลยค่ะเพราะอยู่คนเดียวและแอบร้ายใช้ได้เลยนะคะแต่พออยู่ต่อหน้าแฟนเท่านั้นแหละไม่มีกล้าเลยสักคนแต่ดิฉันก็ขอการันตีตรงนี้เลยนะคะว่าหนุ่มๆแต่ละคนเขาไม่ได้กลัวนะคะแต่เขาแค่เกรงใจค่ะ ช่วงหน้าเตรียมพบกับการรวบรวมของปริศนาสุดฮาจากช่วง Dress Me Up ที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเอามาจัดกับชุดและอยู่บนตัวคนได้และการรวบรวมโมเมนต์ดีๆที่คู่รักมีให้กันในรายการของเราพักสักครู่ค่ะ
สิ่งที่ผมเป็นคนแบบขี้เล่นแซวหรือแบบหรือแกล้งอะไรเงี้ยบางทีอาจจะแบบทำให้ชีวิตเขาดูสดใสอะไรเงี้ยเหมือนเป็น orange juice ที่ออกมาแบบนี้ เพราะคนเราเนี่ยถ้าขาดวิตามินซีไปก็อาจจะป่วยได้
ไม่ต้องมีเพื่อนเยอะ มีเพื่อนน้อยแต่ได้คุณภาพอะและเขาเป็นคนนั้น เขาเป็นคนนั้นเพื่อนที่มีคุณภาพจริงๆ
เบอร์ของปริศนา